แต่ละบ้านนะคะอ่าถ้าหมายเลขหนึ่งได้แก่ อาบ้านเลขที่สอง สาม
หมายเลขห้า ตอนนี้ครูจะทำการจับแล้วนะแต่ อ่ะขอเป็นท่านถนอมแล้วเป็นคนจับคนที่หนึ่ง
จับจับ การแสดงเราจับให้จะมาจับกันไหม จับ เออได้แล้วแกะเลยไหม อ้าวรายการบ้านต่อไปที่จะแสดงเตรียมตัว บ้านหลังที่สาม บ้านหลังที่สามที่ซันเฮาซันเฮาง
วดนี้ออกแล้วเบอร์สามเด้ออ่าหลังที่สามบ้านสันโดษไม่ใช่ บ้านหลังสามเอาเพลงเพลงอะไรนะ ไอ้หนุ่มดอยเต่าไอ้หนุ่มดอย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 อะไรนะดอยบาลาอูเจ อ่ะตบมือดังๆถ้าไม่ดังๆไม่แสดงตบมือดังๆก่อนครับอ่า วันครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นิทาน
โลโลเอาไม้ตัวนี้อ่ะ โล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 ลองดังๆเอาจิ้มปากปากปากเลย
โลโล
เอาจิ้มปากหน่อยใกล้ๆปากหน่อย
เอาเอาติดอย่างนี้เลย
ลองดูดิ อะไรเปิดอะไร
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
โอ้หมายถึงพ่อก็ดัง เอาขั้นไหนดี
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ตัวนู้นไหม
อันนี้ได้
อันนี้ได้เหรอกู คุณเหมียว คุณเหมียวครับคุณเหมียวอันนี้ได้เหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
โลโล
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม
โลโล
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โลโล เปิดหรือยัง ได้ไหมได้ไหม
โลโลโลทำไมจะมาดังหมดเลยสงสัยคลื่นมันไม่แรงนะสงสัย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรหมพิริยะแสงสอนทวีศักดิ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ
โลโล
สวัสดีครับมาเลย
สงสัยคลื่นไม่ค่อยแรงนะ คลื่นไม่ค่อยแรงฮะ
ลงสองสาม เออ อันนี้เกรดคาราบาวแทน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 พาคนตีกันมาเลย
โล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  โลโลโลอ่ะหลวงพ่อไม่ได้ยินเหมือนกันนะ โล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  โอ้โหคลื่นแรงมากเลยที่เนี่ยไม้ดูดไปหมดเลย โลโลโลอันนี้ก็เหมือนกับไฟมัน โอ้เดี๋ยว
โลหนึ่งสองสาม ไม่ได้เปิด อันนี้เกรดคาราบาว อ้าวพระอาจารย์จะมาร้องเพลงบัวลอย เอาไหนไหนโฆษก ใครกำลังแนะนำตัว อันนี้ อันนั้นทำมา เกตหมอลำซิ่งไง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายลาแซ่เต้า อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสดินนท์ แซ่สง อยู่ชั้น ประถมการศึกษาที่สี่ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมทุนครับ
วันนี้จะมาแสดงเรื่องเลี้ยงแกะครับ
อันนี้มันเปลืองไฟ
วันหนึ่งมีเลี้ยงแกะคนหนึ่ง อาศัยอยู่กับแกะที่เขาได้เลี้ยงเอาไว้ วันหนึ่ง เด็กเลี้ยงแกะได้คิดเรื่องตลกขึ้น จึงไปแจ้งชาวบ้านและพูดว่า
หมาป่ามา
พอชาวบ้านรู้ก็พากันไปฆ่าหมาป่า แต่เมื่อไปถึงก็ไม่พบหมาป่า เด็กเลี้ยงแกะหัวเราะและพูดว่า เด็กเลี้ยงแกะ วันต่อมา เด็กเลี้ยงแกะได้ไปโกหกอีกว่า พอชาวบ้านเห็นก็คิดว่าหมาป่ามากินแกะของเขา เมื่อชาวบ้านไปถึงพบว่าไม่มีหมาป่า ก็โดนเหมือนเช่นเคย ชาวบ้านโกรธมากและไม่อยากมาช่วยอีก วันต่อมาเมื่อเด็กเลี้ยงแกะนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงร้องของแกะ จึงมองดู หมาป่ามากินแกะของเขา เขาตกใจจึงไปด้วยน้ำตาและพูดว่า
ไม่ดังอีกแล้ว
เด็กเลี้ยงแกะทำอะไรไม่ได้ จึงไปแกะของเขาและได้เห็นว่าแกะของเขาตายหมดไม่เหลือ เขาทำอะไรไม่ได้จึงได้กลับบ้านอย่างเสียใจ
ไม่มีแบตละ
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า <laughs> ไม่ควรโกหก
อ๋อลูกแกะลุกขึ้นได้ซ่า
ฮัลโหลฮัลโหลได้ได้แล้วครับฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
อ้าวพอแล้ว <laughs> เอาแกะเข้ามา อ่าทั้งแกะทั้งหมาป่าเข้ามา เออได้รางวัลไหมนี่ เอาแมงวันไปกินก่อนเนาะ
เอารับด้วยรับมารับรางวัลจากซีฟู้ด้วย
อ้าวไปรับรางวัลจากซื่อฟู่บ้าน
รับรางวัลจาก
ทุกคนเลยไป
คนเลยไปรับรางวัล
ลุกไป รับรางวัล จากซื่อเอาเข้าแถวเข้าแถว
อ่ะแล้วหลัง ระหว่างนี้นะคะขอตัวแทนนักเรียนที่รับผิดชอบการจับของขวัญนะคะ
เรียงลำดับรอเรียงลำดับรอ ตัวตัวเตี้ยสุดอยู่ข้างหน้า
โอ้นี่ขนาดเจ็บเท้าแต่ถึงว่ามันเต้นขนาดนี้นะเนี่ย
ให้ไปอยู่ประจำโต๊ะเลยค่ะ อ่ะหลังจากรับของขวัญเสร็จนะคะให้อ้อมไปหาพี่พิมรดา บ้านไหนที่ทำการแสดงเสร็จครูจะให้จับฉลากของขวัญนะคะ
แกะที่บ้านกลัวของจริงเลย แกะสิทธิ์คิดว่าแกะเราอ่ะมันตกใจเสียง
อ่ะพี่พี่พิมรดา
มันก็คิดว่ามีฝูงแกะเข้ามาพี่มันจะเริ่มออกนอกคอก
เดินไปให้เรียบร้อย